ความสำคัญของพระเครื่องในอดีตนะครับมันมีด้วยกันหลายประการ ประการแรกเลยที่ไม่ต้องพึ่งอิทธิฤทธิ์อะไรทั้งสิ้นก็คือ เป็นมงคลชีวิตที่รับมาจากคุณพ่อคุณปู่คุณตาคุณย่าคุณยายเป็นของมรดกตกทอดอันนี้นะครับถือว่าเป็นของบรรพบุรุษ ไม่นับนะว่าจะมีประสบการณ์หรือไม่นะครับรองลงมาก็เห็นจะว่ามีประสบการณ์ แล้วก็ชื่นชมในองค์ของพระเกจิเช่นสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ซึ่งเป็นเอกอุในเรื่องของพระ ยอดนิยมนะครับก็มาสืบสานกันต่อ หวงแหนมีราคาเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อหารูปแบบหรือ พุทธคุณต่างๆที่ได้ประสบมานะครับ พระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณและเมตตาบารมีองค์สมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ก็เลยมี คนไทยกับความเชื่อถือแหละแบบนี้มีมาตลอดเวลานะครับสืบสานมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานพระเริ่มหายากขึ้นนะครับพระเริ่มหายากขึ้นเนี่ยโดยจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่สมเด็จพุทธาจารย์โตสร้างมาในวาระสุดท้าย2415ท่านที่ท่านสิ้น นะครับมรณะนะครับ ก็จะมีอยู่กันกระจัดกระจายอยู่6ตระกูลด้วยกัน พ่อค้าวานิชนี่มีบทบาทสำคัญมาก อันที่1อันที่2ของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินก็ดีราชนิกูลก็ดีนะครับเจ้าขุนมูลนายเนี่ยจะหายาก เพราะว่าเขาไม่ค่อยเปิดตัว กลัวว่าคนจะรู้ว่ามีของดีแล้วเขาไม่โบราณเขาว่าไม่ขายพระกิจ อาจจะสาปแช่งไว้ก็ได้นะครับ ก็เลยมาถึง สำคัญที่สุดคือพ่อค้าวานิชเจ้าสัวต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าสัว มีของดีเยอะทำบุญทีหนึ่งพระก็ให้พระก็ให้สังเกตไหมครับเจ้าสัวมีพระดีเยอะแล้วก็ชาวบ้านนะครับที่ท่านแจกในวาระต่างๆไม่ว่าออกบิณฑบาตทางน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ผมหมายถึงที่มาของสมเด็จพุทธาจารย์โต แล้วก็ เกจิทุกองค์ก็สืบสานตามรอยท่านตลอดเวลานะครับ ในยุคนี้ปัจจุบันนี้เนี่ย ก็มีคน ที่พยายามจะสืบสานอย่างของผมเนี่ยที่ผมจัดรายการเนี่ยนะครับสืบสาน มรดกหกตระกูลแล้วเนี่ยผมจะรับแต่พระแท้ เพราะว่าในวงการเนี่ยเวลานี้เนี่ยต่างคนต่างมองไม่มีใครแล้วครับเป็นอาจารย์ซึ่งได้มีใบรับรองเป็นอาจารย์ดูพระ นะครับ ผมมีแต่ยังไม่มา มีอยู่ท่านเดียว แต่โดยเป็นข้าราชการมิอาจจะให้คุณให้โทษใครได้ ก็ไม่ออกตัวมาเป็นกรรมการเห็นไหมครับ นอกนั้นไม่มีครับมีใครสอบถามผมก็บอกไม่มีครับนอกจากจะ ใช้ความชำนาญในการดูผ่านประสบการณ์ ผ่านพระมาหลายองค์อันนี้แยกแยะได้ยุบย่นเหี่ยวชำนวนหรืออะไรเชิงช่างต่างๆฝีมือเชิงช่างการแกะบล็อกแกะอะไรแกะด้วยเครื่องหรือแกะด้วยมืออะไรทำนองนี้นะครับมันจะเนียนมากถ้าเป็นแกะด้วยเครื่องมือสมัยใหม่ มันจะเห็นร่องรอยเหมือนอาชญากรล่ะครับทิ้งร่องรอยไว้เสมอ นะครับ สายของพวกผมเนี่ยผมใช้คำว่าอนุรักษ์มาตลอดตั้งแต่ปี 50 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สายอนุรักษ์จึงแข่งขันกัน ไปหา เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์มายืนยันพระตัวเองว่า เป็นพระแท้ นะครับมันก็มีหลายหลากซึ่งให้ผลบ้างไม่ผลให้ผลบ้างให้ผลที่สุดบ้างยังไม่ถึงที่สุดบ้าง คลุมเครืออยู่บ้างอะไรทำนองอย่างนี้นะครับทีนี้เราก็ไม่ว่ากันละแต่ของผมเนี่ยอาศัยด้วยตาเนื้อ ดูด้วยตาตัวเอง เอาประสบการณ์มาแล้วถ้าองค์ไหนท่านเห็นอยู่ตรงนู้นนะครับว่ามีกล้องขยายกำลังสูง 1200x นะครับอันนั้นเอาไว้ เพื่อที่จะให้เห็นเจ้าของพระเห็นว่าพระของท่านเนี่ย มีเม็ดมวลสารแบบนี้นะเรียกว่าอะไรเขาจะได้ภูมิใจเป็นพระแท้ของเขาถูกไหมครับแต่ถ้าไม่แท้ ก็จะมาชี้แจงว่าพระของท่านไม่แท้พระอะไรที่ผมไม่รับ จะได้หมดข้อสงสัยเห็นไหมครับเราทำแบบไม่ทิ้งปริศนาเอาไว้ให้ เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ วัยรุ่นที่เดินเข้ามาสู่วงการประกวดเพื่ออย่างเดียวครับพระที่พ่อให้ไว้พระที่ปู่ย่าตายายให้ไว้เนี่ยแท้ไหมแท้อย่างไร ตัวเองอาจจะไปได้ประสบการณ์จากพระองค์นั้นมา ถูกไหมครับอันที่หนึ่งคือพวกวัยรุ่นอันที่สองคือผู้สูงอายุขึ้นมา ก็อยากจะรู้ว่าแท้ไหม ที่ได้มาหรือฉันไปมองเองซื้อเองหาเองเนี่ยถ้าแท้ฉันจะได้เก็บมาไว้ให้ลูกฉันเห็นไหมครับเอาของดีไว้ให้ลูกอีกประเด็นที่สำคัญที่สุดจะเห็นพระสงฆ์นั่นแหละครับ มาออกใบเซอร์มาประกวดพระเดินจีวรปลิวกันเป็นอย่างนะครับแล้วถามว่าท่านมาทำอะไร ท่านมาเพื่อที่จะอย่างน้อยๆยืนยันจากคณะกรรมการว่าเป็นพระแท้ ใครก็ตามมาทำบุญท่านกับท่านที่วัดท่านเอาพระนั้นให้ไปท่านก็จะไม่มีมลทินเรื่องมุสา ครับสำหรับงานประกวดเนี่ยนะครับประกวด มีอยู่สองรายการก็คือ1ประกวดเพื่อชิงความสวยความงาม2ประกวดเพื่อออกใบรับรอง ไม่ใช่ประกวดออกใบรับรอง สถานะของสองอันนี้ต่างกัน นะครับเอาใบรับรองก่อนแล้วกัน ใบรับรองเนี่ยก็อย่างที่เมื่อกี้บอกเป็นการยืนยัน ว่าพระของท่านแท้โดยคณาจารย์ที่เชื่อถือได้ เพื่อจะเอาไว้ให้ลูกหลาน ดูว่า ของแท้นะองค์นี้แท้นะให้ญาติโยมที่มาทำบุญได้อุ่นใจว่าอันนี้แท้นะอาตมาไม่ได้มุสานะอันนี้นะครับส่วนการประกวดเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน ใกล้เคียงกับใบเซอร์นั่นแหละครับเพราะออกใบเซอร์ให้เหมือนกันแต่มาประชันความภูมิใจในสายตา มุมมองของตาว่าตัวเองเป็นคนที่เรียนรู้มาแล้วเนี่ยตาขนาดไหนแม่นขนาดไหนใช่ไหมครับเลือกพระได้อย่างไรเท่านั้นเองแค่นั้นแล้วก็มาประกวดกันเนี่ยการที่ติดรางวัลให้เนี่ยเพราะว่า ต่างคนต่างมาไกลจะได้เป็นความภูมิใจนะครับเหมือนกับถ้วยรางวัลโทฟี่ต่างๆนั่นแหละครับเหมือนกันนะครับ เป็นความภูมิใจฉะนั้นความภูมิใจตรงนี้ อยู่ที่องค์พระทุกองค์ที่เป็นพระแท้อยู่แล้ว แต่เราจะให้รางวัลของคนที่มาเนี่ย ได้เห็นว่า พ <laughs> ระฉันสวยนะ ถือโอกาส ขยับขึ้นไปขั้นหนึ่งเป็นความภูมิใจเท่านั้นเอง ความจริงนะครับการประกวดพระหรือออกใบรับรองต่างๆนี่นะครับ มูลค่าหรือคุณค่าสู้การที่เราสืบสานหรือได้รับมาจากมรดกตกทอดไม่ได้หรอกครับ ไม่มีรางวัลหรอกครับแต่เป็น สิ่งที่ ปู่ย่าตายายหรือคุณพ่อ เอาไว้ให้เราเท่านั้นเองครับเหนือกว่าสิ่งอื่นใด ลองลงมานั้นก็เป็นเรื่องของการประกวดก็ว่ากันไปนะครับแต่ผมอยากให้ยึดถือแบบนี้มากกว่า นะครับ